จังหวัดหนองคาย จิตอาสาต้านภัยแล้ง จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โครงการจิตอาสาต้านภัยแล้ง ปี 2565 กิจกรรมขุดลอกห้วยโป่ง ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติห้วยโป่ง บ้านน้ำทอนหมู่ 2 ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 27 เมษายน 2565 นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้มอบหมายให้ นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โครงการจิตอาสาต้านภัยแล้ง ปี 2565 กิจกรรมขุดลอกห้วยโป่ง ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติห้วยโป่ง บ้านน้ำทอน หมู่ 2 ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคาย ศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอโพธิ์ตาก จัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โครงการจิตอาสาต้านภัยแล้ง ปี 2565 กิจกรรมขุดลอกห้วยโป่งในครั้งนี้ขึ้น ภายใต้แนวคิดการดำเนินการสร้างแหล่งน้ำเพิ่มเติม โดยไม่ต้องรอการประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้ง โดยให้ศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอทุกอำเภอ คัดเลือกพื้นที่เป้าหมายอำเภอละ 1 กิจกรรม ซึ่งการดำเนินการให้ศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอ ร่วมกับจิตอาสา 904 ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และใช้ศักยภาพในพื้นที่อาทิ การสนับสนุนคนเครื่องจักรและงบประมาณร่วมกันทำ หลังพิธีเปิดกิจกรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย แนะนำจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมกำจัดวัชพืชบริเวณห้วยโป่ง ก่อนที่เครื่องมือเครื่องจักรที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 และจากองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข ได้เข้าทำการขุดลอกลำห้วยโป่ง มีจิตอาสาพระราชทาน ส่วนราชการ พนักงานลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน